ต้นที่มีการพรวนดินนะครับ พบว่า หนึ่งเดือน เกือบสองเดือน ก็มีการแตก ใบมีน้ำหนักทิ้งตัว ได้ดีกิ่งสวย สามเดือนก็มีการพรวนดินด้านนอกนะครับ ควรให้ ถ้ามีเวลาก็จะดีใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคน ผสมหนึ่งต่อห้า ทุกสิบห้าวัน หรือผสม ในถังน้ำ หนึ่งขวดต่อสิบไร่ แล้วปล่อยมาทางน้ำแล้วมีการพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สิบห้า ซีซี ห้าถึงสิบห้า ซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นทุกอาทิตย์ เท่านี้แหละครับ การดูแลทุเรียนก็จะง่ายขึ้นเพียงตัวเดียวก็สร้างสวนได้นะครับติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ เล็ก ดี เล็ก สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ภาพทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็น ทุเรียนที่ พลตรีสุชาติ พุ่มสุวรรณ นะครับผบ.หน่วยทหาร ค่ายพญาพิชัยดาบหักนะครับ ให้เกียรตินะครับ มาปลูก ไว้ ก็อัปเดต หลังจากปลูก ได้ประมาณบวกลบสิบวันนะครับ ก็สดชื่นดี นะครับ และมี คุณจรัญชุ่มเงิน สำนักข่าว เดอะไทยเพรส นะครับ ได้ มา สังเกต การหรือมาร่วม งาน ปลูกทุเรียนแบบนั่งแท่น ที่สวน ดินเหนียว ของดร.กรสุขเกษมนะครับ ต้นอื่น นะครับ ก็มี นะครับ เป็น ทีมงานนะครับ ได้ ปลูกไว้นะครับ สดใสดีครับ ทุกท่าน ทุกท่านที่ปลูก ทุเรียนวันนั้นนะครับ ก็ บางท่านอาจจะอยากจะทราบนะครับ ความคืบหน้า เป็นอย่างไรนะครับ เริ่มแตกใบอ่อนนะครับ สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยววันนี้ นะครับ ทุเรียนที่มีอายุ นะครับ ที่ เราปลูกไว้ หนึ่งปี นะครับ ได้มีการปลูก และ มี แบบขุดหลุม ใช้ทีมงานที่ ไม่มีประสบการณ์นะครับ ปลูก ทำให้ อัตราการรอด ไม่ดีนักนะครับ นะครับ ขั้นตอนที่ผมจะพูดต่อไป เป็นสิ่งสำคัญในการดูแลทุเรียน นะครับ ทุเรียนที่ผมเคย ปลูกข้างบ้านไว้ นะครับ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง จะไม่ค่อยโต และ กิ่งไม่เป็นระเบียบ พอเราไปตัดแต่งให้เป็นระเบียบ ก็จะเสียทรงไป นะครับ ผมเลยมีการ ให้ความสำคัญ ในการตัดแต่งกิ่งทุเรียน ทุกหกเดือน นะครับ แต่ต้นนี้ก็ แตกใบได้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ยอด รู้รู้สึกจะมีนกมาเกาะ ครับ บางครั้งนกก็จะอาจจะทำกิ่งหักได้ หรือ อาจจะเป็นสาเหตุให้ เป็นโรคได้นะครับ เพราะว่าเขาจะถ่าย นี่นะครับ เราเลือกให้เหลือยอดเดียว นะครับ ถ้าไม่ค่อยสมบูรณ์นัก เราก็จะ ไปเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับ เราก็ดูว่า จะเอากิ่งไหนไว้ สมบูรณ์ที่สุด น่าจะ เอากิ่งนี้ไว้ นี่นะครับ เราต้องเลือกกิ่งกิ่งแรกก่อน คือกิ่งยอด เราเลือกกิ่งนี้นะครับ ทีนี้ การแข่งขันจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรา ไม่ เร่งให้กิ่งนี้โต นะครับ เดี๋ยวจะ เป็นลักษณะ หุ้มนะครับ แผ่ รักษาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราจะเอากิ่งเดียว ถ้ากิ่งแข็ง เราก็จะเอาออกนะครับ